รู้ทันข่าวชาวร้อยเอ็ดวันนี้เสนอเรื่อง อาการอันไม่พึงประสงค์ที่เกิดจากการใช้กัญชา กรมการแพทย์แจ้งเตือนประชาชน กรณีอาการไม่พึงประสงค์ที่อาจเกิดขึ้นจากการใช้กัญชา หรือผลิตภัณฑ์จากกัญชา โดยอาจจะมีอาการดังนี้ 1. อาการระบบหัวใจได้แก่ หน้ามืด หมดสติ ใจสั่น แน่นหน้าอก ชีพจรเต้นผิดจังหวะ เหนื่อย หายใจไม่สะดวก ความดันโลหิตสูงหรือต่ำเกินไป 2. อาการระบบประสาทได้แก่ วิงเวียนศีรษะ แขนขาอ่อนแรง พูดไม่ชัด สับสน ความรู้สึกตัวลดลง เดินเซ ชัก กล้ามเนื้อเกร็งกระตุก อารมณ์แปรปรวน เห็นภาพหลอน 3. อาการระบบทางเดินอาหาร ได้แก่ คลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง ปากคอแห้ง 4. ระบบทางเดินหายใจ ได้แก่ ไอ หอบหืด ทั้งนี้หากประชาชนมีข้อสงสัย สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนกรมการแพทย์ 1668